เอาเลยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะพูดถึงงานครับ
เลยเหรอ
ค่ะดารา
เลย
ขายเลยว่า
สาว
ขายเลยไม่ต้องพูดก็รู้เลยว่าขายอะไร
อ่ะ ขอรีวิวหน่อยค่ะว่า Eversense มันยังไงบ้าง อ่ะมันยังไงยังไงน่ะรักแร้ยังไง
Eversense นะคะ วันนี้โบมาในนามของ Made My Day Collection ค่ะ เขาเป็นตัวใหม่สินค้าใหม่ของทาง Eversense นะคะ แล้วก็ Intensive Bright หายไวๆ
เงยยังไม่ได้เป็น
Intensive Bright Roll On นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าตัว Roll On เนี่ย ปกป้องยาวนาน 72 ชั่วโมง แล้วก็ทำให้วงแขนของเราเนี่ย bright ขึ้นมาใน 3 วัน
เออ
ใครที่แบบ ใต้วงแขนดำแอเร่เป็น
แร่แร่
แพ้แร่
อุ้ยดำ
แร่แร่
นั่นแหละผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดำแอแร่แบบนั่นแหละคล้ำอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือใช้ตัวนี้รับรองค่ะ จึง
อย่างนี้โบก็มั่นใจแบบชูแขนได้อ่ะหนึ่งสองสามชู
เออ บอกว่าให้ขายสวย
ก็เนี่ยมันสวยตั้งแต่หน้ายันจัก
สวยอยู่
อ๋อ
เออ
แร้เลย
ก็คือแบบว่าดูแลจริงมันก็เลยได้แบบนี้จริง
ดูแลจริงไม่แต่แต่ของเขาถือว่าทำถึง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องปกป้องยาวนาน 72 ชั่วโมงก็คือ มีวันหนึ่งโบไปถ่ายละครใช่ป่ะแล้วโบก็ทาแล้ววันต่อมาโบลืม เขาก็ไม่เหงื่อไหลอะไรเงี้ยแบบปกป้องดีอะค่ะแห้งสนิทเลย
อ๋อ ความที่แบบว่ารักแร้มันขาวมันมั่นใจไงบ้างคะโบ
มันมั่นใจค่ะ เวลาเราแบบเรียกเพื่อนก็เฮ้ยหรือว่าแบบ yes อะไรเงี้ยมันก็แบบ
อ่า <laughs> ได้อะ
ดูผ่าน
ก็
เอ
เขา
ก็มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
อ เรียกว่าสามารถสร้างความมั่นใจให้กับสาวๆได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับคุณโบ
มั่นใจ ใช่ค่ะ สาวๆ มั่นใจแน่นอนต้อง Eversense นะคะ
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์เลยค่ะพรี
ฝากหน่อยค่ะคุณ
ได้เลยค่ะฝากผลิตภัณฑ์
เซนเตอร์
Eversense ด้วยนะคะ ตัวที่เป็น Perfume Mist ก็คือ Made My Day Collection นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมคือฉีดผสมกัน ตอนแรกเขามี 3 กลิ่นเนาะ สามารถฉีดผสมให้ได้ 6 กลิ่นเลยด้วยซ้ำค่ะ อันนี้คือแบบหอมยาวนาน 8 ชั่วโมง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Intensive Bright Roll On นะคะ ตัวนี้คือทำปกป้องยาวนาน 72 ชั่วโมงที่บอกไป แล้วก็แห้งสนิท แล้วก็ ค่ะ ห้ามภูเขาห้ามภูเขา Bright ภายใน 3 วัน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยด้วยเนาะข่าวไม่ได้มันผู้ชาย
ขาวไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ค่ะ มัน bright
ต้องไบรท์เนาะ
มันไร อ่ะถึงดาราสาว
อ่ะคุณ
นางเอก
100 ล้านคนล่าสุ
ร้อยล้านแล้วก็คุ
ด
ณ
เขาดาวยัง100 ล้าน
เขาดาว100 ล้านค่ะเรามาเขาดาวไปด้วยกัน
อืม
เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมใกล้ละ
อืม
ตื่นเต้นด้วยเพราะว่า พอถึง100 ล้านเนี่ยเป็นครั้งแรกของเราที่แบบเขาจะกำลังแตะ100 ล้านเนี่ยแล้วก็ตื่นเต้นอีกอันหนึ่งคือต้องเต้น
อืม
Hit Me Up ให้กับแฟนคลับด้วย
เอออันนี้สัญญากับแฟนคลับไว้
อันนี้คือบอกไว้
ก็พูดไปตอนที่มันยังอยู่ในเลข10
เออ
เออ
เราก็แบบได้อยู่แล้วเดี๋ยวเต้นให้ดู
อืม
ไหนสิโชว์หน่อย
ซ้อมยังซ้อมยังตอนเนี้ย
ซ้อมยังอ่ะลอง
หน่อยอ่ะ
ซ้อมยัง
ลองหน่อยสิคุณ
เอาสวยๆนะ
เป็นเขาเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงไงเคยเห็นเวอร์ชันผู้หญิง
เตอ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 
เติร์ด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 
ปะ
ก็คือต้องทำจริงๆ
ก็ต้องทำให้เขาแล้วก็เดี๋ยวทำบุญด้วยค่ะ
อืม
ทำบุญให้
แต่เขาก็เหมือนทำอะไรให้เราด้วย
ทำบุญให้ อนงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็เหมือนมีทำอะไรให้เราด้วยใช่ไหม
อืม
มีเขามี งดน้ำตาลกัน
เออ
แฟนคลับบอกว่าถ้าถึง 100 ล้านแฟนคลับทุกคนจะบนด้วยการอดงดน้ำตาล
ร้อย
เพื่อ
กี่วันคะ
เหตุผลเพราะ
เดือนหนึ่งปะ
หนึ่งเดือน
เอาจริงๆบ้างงดน้ำตาลอาทิตย์หนึ่งก็จะลงแดงกันแล้วนะ
อืม
เพราะอะไรอ่ะอยาก
น้ำตาลตกเขาบอกของงดน้ำตาล1 เดือนเลย
อืม
ถ้าต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ พี่น้ำตาลน่ะคนไทยมันขาดน้ำตาลไม่ได้
อืม
จริงๆหนูยังขาดไม่ได้เลย
เราเจรจากับแฟนคลับยังว่าเอ้ยงดอย่างอื่นดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงดด้วยเผื่อผิวพรรณมันจะผุดผ่องเขาบอกงดน้ำตาลเนี่ย
ไม่ควร
มันจะทำให้ผิวพรรณผุดผ่องแต่ของอร่อยมันก็ต้องกินมั่วมันก็ต้องหวานร้อยเปล่า
เออ
อันนี้เป็นสูตรสำเร็จลดหุ่นเลยหรือเปล่าคะ
อ่ะ ลดหุ่นมันก็ หุ่นดีอยู่แล้วค่ะพี่
ว้า โบรู้สึกไงบ้างกับเรื่องแรกของโบโบก็ทำถึงเลยอืม
หนูว่ามันเป็นที่ตัวของภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ตัวอนงเองที่เขาแบบเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักมากๆด้วยก็เลยทำให้เราอะ
อืม
โชคดีที่ได้ตัวละครนี้ด้วยค่ะแล้วก็บวกกับพี่จีเองเงี้ยแฟนคลับเขาก็เยอะมาจากโฟคิงอยู่แล้วเนาะก็ยิ่งทำให้แบบหลงกันเข้าไปอีก
อืม
พี่เอสเองก็คือแบบกำกับได้อย่างดีมากๆค่ะคือทุกคนคือความภูมิใจของผลงานนี้อะไรเงี้ย
อืม
เห็นพี่เอสจะไปวิ่งแก้บนน่ะโบไปด้วยเปล่า
จริงเหรอ
จริง
ตอนบนเขาไม่ได้พูดชื่อหนูอะ รอบตัวนึกว่าบนแบบขอให้หนังนี้100 ล้านถ้าได้จะขอให้โบไปกับจีไปวิ่งก็คือตาย
อืม
ให้พี่เอสวิ่ง
แปลว่าไม่เนาะไม่ไป
อืม แล้วโบส่วนตัว
เขาไม่ได้บอกไง
เออ
อืมส่วนตัวโบเราบนอะไรไว้ไหมคะ
โบอ่ะไม่ได้บนค่ะแต่ก็มีแบบบอกในใจแหละว่าเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรต่างๆไปให้อะไรเงี้ยเพราะว่าใน
อืม
location ต่างๆเขาก็มีเจ้าของ
อืม
หมายถึงบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร5จริงๆสมัยรัชกาลที่5
ใช่ค่ะเป็นบ้านของขุนพิทักษ์ บริหาร
ค่ะ
น่าจะใช่เป็นบ้านเขียว
แต่โบไม่เห็นไม่อะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นบอกเขาไปแล้วว่า ก็บอกกล่าวจุดธูปอะไรเงี้ยไปว่าหนูขอ อนุญาตถ่ายทำนะคะว่ามาเล่นเป็นใครอนงแล้วก็ในเรื่องเป็นผี
อืม
ไม่ได้มีการลบหลู่ใดๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบต้องพูดไปก่อนเพราะว่ามีคนทวิตบอกว่าแบบไปบ้านหลังนั้นแล้วทำไมไม่เจออะไรเงี้ยโบก็ดีแล้วค่ะ
อืม อืม
เขาล่าท้าผีอยู่
กลัว
ชวน
บ้าน
ใช่
เออชวนจียังคะเรื่องทำบุญนะคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ชวนค่ะยังไม่ได้คุยกัน
อืม
ค่ะอ่ะก็
จะให้อะไรเรา
ถ้าสมมติ100 ล้านคุณอเล็กเขาจะให้อะไร
รางวัลไหมรางวัล
ไม่บอกอ่ะ ขอได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
อะไรก็ได้อะเอามาเหอะ
อยากได้
<laughs> แต่วันที่เปิดตัวหนังคุณได้ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไร
อยากได้
ใช
สักอย่า
ใช่
่
งใช่ไหม
ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่เพราะว่าวันนั้นยังไม่ได้กินข้าว
อื
เขาก็ถือมาให้เขาไปต่อคิวมาให้เลยนะ
ม
จริงเหรอเจ้า
เขา
เออ
ไหน
บอกว่าตอนแรก15 นาทีต่อไปต่อมาอ้าวพอถึงคิวเขาเส้นหมด
เออ
รออีก20 นาที
เออ
เอ็นดู
รีวิวความอร่อยให้
ทำไมเออ
มันล้ำค่าบันไดครับก๋วยเตี๋ยว
ฟังหน่อยสิคะ เออ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
อกปาก
นอนตะแคงก็ไม่ได้
ยังไม่ได้เลยจะอะไรโอ้โห อร่อยอร่อยค่ะมัน นั่นแหละมัน
แล้วถ้า100 ล้านจริงนี่ต้องหวังโต๊ะจีนเลยไหมคะ
โหได้ไหมคะหนูขอกินหน่อย
อยากได้อะไรอ่ะคุณถ้าสมมติคุณอะไรเขาฟังอยู่อย่างเงี้ย
จริงๆอะไรก็ได้ค่ะพี่เพราะว่านี่ก็ใกล้จะวันเกิดหนูแล้ว
อืม
อันนี้ใครบอกแจ้ง
ป่าพูดให้พวกพี่ฟัง
อ๋อ
เออ
ใช่
คิดมาก
พูดลอยๆแจ้งให้ทราบ
พูดลอยเจ๊จนเกิดแล้ว
เออแล้วมีอะไรที่อยากได้ไหมผมแบบพูดให้พี่ฟัง
ไม่ค่อยมีค่ะมีแค่ว่าอยากให้บ้านมันเสร็จสักทีอยากให้ทุกอย่างมัน มันจบได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มีแค่นั้น
อ่ะไหนๆก็เรื่องบ้านอันนี้
อันนี้
อืม
บ้านคือบ้านที่
บ้านสวนหรือว่าบ้านจริง
หรือว่าวัน
บ้าน
ทางบ้านที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็
สวน
บ้านสวนด้วยบ้านสวนนะเหมือนจะเสร็จก่อนบ้านจริงด้วย
ทำ อืม
แล้วบ้านปัจจุบัน
เราทำไปพร้อมๆกันเหรอครับคุณหรือยังไง
อ๋อบ้านที่อยู่ผมมาทำมาประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่อยู่แล้ว
อืม
happy สุดคือต้องคอนโดศุภาลัย
เพราะว่าหนูเป็น
เออ
เขารถไฟแล
เขามีเซนเตอร์
้
ไม่แล้วหนูอยู่จริงบอก
ว
ฮะ
อยู่จริงใช่ไหม
อยู่จริงไหม
คอนโดศุภาลัยเหรอะคะ
อ๋อ
อืม
ก็มีไปบ้างค่ะ
อ่า
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ค่ะ
ไม่แล้วอย่างบ้านมันติดอะไรมันถึงได้นาน4-5
ก็
ปี
ไม่อันนั้นคือก่อนเลยค่ะอันนั้นก่อนเลยคือมันก็มีปัญหาเรื่องช่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราได้มารู้จักกับทางศุภาลัยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบช่วยคุยช่วยอะไรให้ก็โอเค
อืม โอ้
ใกล้แล้วเนาะ
สักที เกือบละเกือบละ
อ่า แล้วเราก็สวยรับเออรับมงพรีเซนเตอร์เราเยอะเลย
เออ
เอาเป็นว่าจบไปเรื่องนั้น
มาดิเขาขยับเข้ามาใกล้
แต่ว่าเรื่องละครพี่ดินน่ะเออนี่ดูแล้วแบบอยากหยุมแทนนะมองกล้องรวมเออเราว่าไงอ่ะเราอยาก
อ๋อ เออ ก็อย่างที่เคยทุกคนดูใน
เราเป็นไง มันหนักแล้วนะตอนเนี้ย
ดูใน story IG แหละค่ะ ว่า พระพาย ต่อยหำมัน
จริงไหมเนี่ย
ๆโอ
ใช่เพราะแบบบางทีคนเรามันเจ้าชู้อ่ะมันไม่ได้ใช้สมองคิดอ่ะเลือดมันไปเลี้ยงส่วนอื่นไงก็เลยบอกให้
้ อืม
เออ
ไป ต่อยไม่แตกไปเลยผมจะขึ้นสมองบ้าง ไอ้พวกเจ้าชู้อ่ะ
อันนี้ อินสุด
แต่โบดูได้หมดเลยทุกช็อตช็อตหวานช็อตสวีทดูได้หมด
ดูได้ ดูได้ดูได้ค่ะหนูสบาย
เออเห็นอเล็กบอกว่าที่เหลือเนี่ยมันจะเลวร้ายกว่าเดิมอีกโทษนะเขาบอกว่าเขาเป็นสามีแห่งชาติชั่วตอนเนี้ย
โอ้
นางพูดเองเมื่อวาน
ก็ชั่วจริง
ๆเราคิดว่าไง
ชั่วจริงเพราะว่า หญิงก็ร้ายชายก็เลวเรื่องเนี้ยมันก็เท่าที่แบบฟังเรื่องราวมาที่เขา spoil มาให้อะไรเงี้ยมันจะหนักกว่าเดิมอีกค่ะ หนักแบบหนูบอกจริงปะเนี่ย
อืม
จากที่เคยเกิดขึ้นกับคนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยผลของกรรมมันย้อนกลับลงไปอะไรเงี้ย
แต่
แต่เราก็ยังจะดูจนจบไหม
ดูจนจบว่างก็ดูถ้ากลับบ้านมาทัน
ยืนยันว่าไม่หยุ่มไม่อะไร
<laughs>
ไม่อยู่
พี่อเล็กตัวจริงไม่เหมือนติน
ก็ไม่หยุ่มหรอกค่ะพี่เล็ก ไม่กล้าทำอะไรแล้วหัวพี่เล็กเขา ไม่กล้าจับแล้ว
เออทำไมถึงไม่กล้าแตะแล้วอ่ะคุณ
ก็เดี๋ยวแฟนคลับเขาห่วงก็เลยต้องแบบ
อืม
ไม่ถนอมไว้หน่อย
แต่ถ้าเขาขอเหมือนครั้งก่อนล่ะ
ก็ต้องทำเพราะเดี๋ยวเขางอน
อืมเราก็ตามใจแฟนเก่งเหมือนกันเนาะ
ใช่พี่เขางอนแล้วมันง้อยากนะ
เออ
จริงเหรอไม่เคยงอนเหรอ
แต่เขาก็บ่นคิดถึงนะไม่ได้เจอโบนะ
จริง
ใช่หนูก็คิดถึง
อืมงอยากเบอร์ไหนอ่ะ
นานเท่าไหร่แล้ว
เอ๊ะตอบไปไหนก่อนดีนะ
เธองอยากเบอร์ไหน
ไปฉุบไปฉุบ
เอออ่ะ
เวลาพี่อเล็กงอนเนี่ยคือต้องใช้วิธีการง้อ ยังไงบ้างครับคุณ
เขาก็จะเป็นดุค่ะดุแล้วก็เราก็จะแบบ
อืม
พอเราโดนเขาดุเราก็จะ ไม่รู้จะทำตัวยังไงอ่ะแบบไม่กล้าเข้าใกล้บ้างบางทีเราก็แบบเอ๊ะง้อตอนไหนดีมันเลยแบบนานมันง้อไม่ถูก
อืม อื
แต่ทุกวันนี้ไม่งอนนะรักกันดี
ม
รักกันสุด
อืม
อ่ะปล่อยไปแบบอ่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณ หลุดเลยเมื่อกี้
โอ้มาอะไรนี่อยู่ ไม่เป็นไรหรอกเขาเข้าใจ โพสสวยๆลูกอ่ะโพสตรงนี้สักมุมหนึ่งอ่ะ
ก็พี่จูนส่งมาบอกว่าจะเอาเรื่องนี้
<laughs> นะ
พี่จูนส่งมาบอกว่าจะเอาเรื่องไม่มีเวลา
ๆเกือบละ
เกือบแล้ว
โอ้